สิบนิ้วย่อมือน้อมพร้อมพำครูอาจารย์ ซึ่งนักปราชญ์โบราณผู้สืบสานรักษาไว้ พอเป็นทางนำให้ไพรภูธรคณิงหำ อยากสืบสานศิลปวัฒนธรรมจังไดมากกะเว้าขอสมเจ้าโปรดละมองในทอน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแฟน ประจำของ ช่องคนธรรม ให้แต่ดี โดยดอกเตอรไพรภูธรครับเมื่อนี้มาแบบ บ้านบ้านเฮานะครับเนาะ คิดฮอดบ้านเฮาครับพี่น้อง คิดฮอดบ้านเฮาจึงได้ มาแบบจ๋าจีโจยมาพูดมาจ่ามาเว้ามาคุยครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกมื้อครับ เดี๋ยวความคิดฮอดคิดถึง อาจจะมาบ่เป็นเวลาที่ตายตัวสักตะใดนะครับ แต่ทั้งหลายทั้งปวงเป็นการ มาย้ำเตือนนะครับมาย้ำเตือนของ ความเป็น คนบ้านๆคนอีสานบ้านเฮานะครับ ในกะ ครับพ่อแม่พี่น้องที่ ติดตามนะครับ ช่องบ่ว่าจะเป็นทั้งช่อง YouTube หรือว่าช่องของ Facebook หรือว่าช่อง YouTube TikTok นะครับ ติดตามได้ในช่องคนธรรมให้แต่ดีนะครับโดยดอกเตอรไพรภูธรครับ ครับในช่วงนี้นะครับ อีสานบ้านเฮา ก็ มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเนาะครับเนาะคิดฮอดคิดถึง เพิ่นยังบอกว่า อย่าสิไล่เสียถิ่มพงพันธุ์พี่น้องเก่าครับ บ่ได้รับเอาเสือไปลงย่องผู้อื่นดีเด้อเพิ่นว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนอีสานเฮาครับ แต่ว่าอีสานแล้ว มันแจบนะครับเนาะมันแจบมันถึงใจไม่ใจซื่อใจมีใจประสานใจครับ ครับฝากคิดฮอดคิดถึง พ่อแม่ ลุงป้าน้าอานะครับเนาะมาอยู่ไกลก็ยังคิดฮอดคิดถึง ใน ในความเป็นกำพืชเนาะครับเนาะในความเป็นอีสานสายเลือดอีสานลูกอีสานนะครับ ครับฝากคิดฮอดคิดถึงครับ ตอนนี้มาอยู่ทางไกลมาอยู่ทางภาคเหนือนะครับเนาะ ครับขอให้เบิ่งแย่งกันครับขอให้ฮักแพงกันไว้ คือข้าวเหนียวหนึ่งคือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่นะครับเนาะ ยาสิเพแตกมางคือน้ำถูกข้าวเหนียวครับ ครับในช่วงนี้ก็ในเช้านี้ก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงฝากความ ฮักแพงนะครับ ของพี่น้องอีสานบ้านเฮา เอาเมื่อโอกาสหน้าใหม่เมื่อโอกาสหน้าจังสิมาพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ จังใดก็ฝาก ติดตามให้กำลังใจแก่ดอกเตอรไพรภูธรแน่นะครับ ว่า อยู่จังใดกินจังใดส่งข่าวหากันนะครับ ในช่องคนธรรมให้แต่ดีโดยดรไพรภูธรครับ แต่มาเยี่ยมยามกันก็ที่โรงเรียนบ้านศพค่ำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเด้อครับเด้อ ก็เข้ามาติดตามเพราะว่าทั้งเพจ Facebook ก็ ดรไพรภูธรเลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เพิ่มยอดในหลายๆนะครับ มันสีคิดออดคิดถึงแล้วก็จะได้เบิ่งแย่งกันเป็นกำลังใจกัน มาตั้งปีก็อยากอยู่ให้เขารักจากให้เขาคิดถึงพัฒนาต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ติดเพียงเท่านี้ครับ ขอให้สุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหม่ ความเก็บยาแสดงความไข่ยาชนีได้ครับเด้อสวัสดีครับ